สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี แฟนคลับนะครับสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ ทุกผู้ทุกคนนะครับพี่น้องมา วันนี้เป็นวันที่สองครับ หลังจากเมื่อวาน หยุดวันแรงงานไปนะครับมีเรื่องมาเว้าจา น้องอุ๋งอิ๋งโกอินเตอร์ นะครับสุดๆจริงหรือ อืม จริงหรือจริงหรืออย่างเดียวนะครับสำหรับคลิปนี้ เมื่อคืนนี้ครับ บอกกันก่อนเนาะในส่วนของบรรยากาศเมื่อคืนนี้ทำการแสดงอยู่ที่นวนครกับข้างปั๊มน้ำมันปตท นะครับถือว่าเป็นการเสิร์ฟส่องสรองความสุขความม่วนซื่นครับ ให้พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี นะครับ กันถึงที่ถึงถิ่นนวนครกันเลยทีเดียว นะครับพอพี่น้องกลับมาในช่วง ค่ำๆดึกๆแน่เนาะพี่น้องประมาณสามทุ่มครึ่งนี่ป๊าดนะครับ หลายคนหลายท่าน กลับมาให้กำลังแรงเชียร์แรงใจเริ่มลังไหลเข้ามาช่วงค่ำๆ นะครับคาดว่ามาจากพักผ่อนนะครับต่างจังหวัดหรือว่าไปเที่ยวต่างจังหวัดนั่นเองนะครับเป็นจุดวันแรงงานเนาะ นะครับ หลายหม่องหลายบอนถนนติดแล้วครับสถานที่ท่องเที่ยวพักผ่อนหย่อนกาย นะครับ ตามวัดว่าอารามอะไรก็มีนะครับเมื่อวานโอ้ไปบางแต่ก็รถติดครับ กรุงเทพปริมณฑลไอ้ปริกรุงเทพบ่ค่อยติด ปริมณฑลครับติดนะครับ อืมโรงเรียนเปิดเทอมมันสมวะเออเมียนนี่ดีสมพ่อรถติด อ่า รถติดแล้วนะครับพี่น้องผมก็เริ่มอันนี้นะฮะ กับมื้อนี้ครับเล่นอยู่ที่เขาตะโลครับพัทยาใต้ครับชลบุรีนะครับ ชลบุรีเนาะเออชลบุรีนะ อืมอย่าลืมไปให้กำลังแรงเชียร์แรงใจไปมวลซืนโฮแซวกันได้ครับพี่น้องคืนนี้ก็เป็นงานป่าช่วยเหมือนเดิมครับ อ่า แล้วก็จังสิก่อนหย่อนมาทางแถวปริมณฑลกรุงเทพสมุทรปราการเนาะก่อนสิเดินทางกลับไปทางภาคอีสานนะ พี่น้องเอ้ยนะครับ มาฮื้อผลละจึงมาสิได้มาส่งสาวน้อยกลับภาคอีสานกันอีกเทื่อนึง นะครับอืม เมื่อคืนนี้ครับมีเหตุการณ์หนึ่งนะครับผมก็ได้อยู่ในเหตุการณ์นะครับพี่น้องไป รับชมคลิปใดทาง ช่อง สาวน้อยเพชรแพงช่องใหญ่ช่องหลักนะครับแล้วก็ทางช่อง ก็ติดสาวน้อยเพชรแพงนะครับ มีสองหม่องหรือ มันมีช่องหนึ่งหรือไม่แค่ช่องสาวช่องก็ติดครับช่องก็ติดแน่นอน อ่าแต่ว่าบ่บ่ฮู้ว่า ท่านมหาเพิ่นได้ทายท่านบ่นะครับเพราะว่าท่านมหานี่เมื่อคืนนี่ทายอยู่ทางเต็นท์อีหล่านะครับ เออ เพราะว่าผมอยู่หม่องหันพอดีนะครับเออบอดแล้วก็เลยว่าทายไว้แน่ เออเพราะว่าพี่น้องเพิ่นมาจากต่างประเทศ และก็ คือประเทศสหรัฐอเมริกาครับพี่น้องครับอืม คือประเทศสหรัฐอเมริกา นะครับ เพิ่นเป็น เอฟ ซี แฟนคลับตัวยง พ่อโจน้องอุ๋งอิ๋งเลยครับ แล้วก็สาวน้อยเพชรบ้านแพงเลย นะครับ น้องอิงลงมาจาก sound check ปุ๊บนะครับมันถ่ายหล่าลงมาจาก sound check นะ เพิ่นก็ได้มอบมาลัยเป็นจำนวนหนึ่งร้อยดอลหนึ่งร้อยดอลนะครับ ร้อยเหรียญนั่นแหละเอาพี่น้องครับ หนึ่งร้อยเหรียญ ดอลลาร์สหรัฐ นี่นะครับประมาณสามหก สามสิบเจ็ดโดยประมาณตอนนี้นะครับ หนึ่งร้อยก็ประมาณ สามพัน กว่า สามพันหก สามพันเจ็ด นะครับคูณได้เลยนะครับ อ่า ยินดีกับน้องอิงครับ ยินดีกับอีหลาครับ ผมก็ขออนุญาตครับนำคลิปสั้นบางช่วงบางตอน นะครับ จากทางเพจหนุ่มโจสาวน้อยเฮฮาพาเสดิร์ด นะครับย้ำว่าหนุ่มโจสาวน้อยเฮฮาพาเสดิร์ดเด้อครับกับทางแอปฟ้านะครับ อ่า แล้วก็ ที่สำคัญอีกประการหนึ่งครับเพิ่นเว้าอีหลีบัดนี้ นะครับ เพิ่นเว้าอีหลี จนน้องอุ๋งอิ๋งเข่าสุดพุ่นแล้วนะครับ เออเข้าสุดเลยอีหล่าพ่อโจบอกนะที่แรกที่แรกเพิ่นก็เว้าเล่นกับกับกับบอสโจก่อน นั่งเว้าเล่นกันอยู่นะครับถ่ายหล่าลงมาจาก sound check นะครับ พอน้องอิงมาจาก sound check ท่านนะบอสโจก็เว้าให้ฟัง เออว่าเพิ่นนะครับอยากสิจ้าง เนี่ยนะครับ ไปร้องนะครับจ้างสาวน้อยพ่อโจน้องอิงครับ เป็นร้องไปทำการแสดงอยู่ที่สหรัฐอเมริกา นะครับ สิเป็นจริงหรือบ่จริงนะครับเฮาก็บ่ฮู้เนาะพี่น้องเนาะอนาคต ขนาด บอสโจก็ยังบ่ฮู้ว่าสิได้มาพ้อน้องอิงน้องอุ๋งอิงก็ยังไม่คิดว่าจะได้มาเจอบอสโจ นี่อะไรก็เป็นไปได้ครับแต่ ขอให้มันเป็นสิ่งที่ดีอีหยังก็ได้ ขอให้เป็นสิ่งที่ดีครับ นะครับผมมาดีใจเบิดล่ะขอให้มันเป็นสิ่งที่ดีดีมากดีน้อยนะครับก็ดี ไม่ขาดทุนมันก็ถือว่ากำไรแล้วครับชีวิตคนเรา นะครับมากหน่อยนะครับเพราะเราสามารถควบคุมได้แต่เราเลือกได้ที่จะ ทำดีและนะครับไม่ขาดทุน ต่อชีวิต อ่านะครับ เข้าสุดเลยอืม นั่งรถมือหนึ่งวะนะเพราะสหรัฐครับอยู่คนละซีกโลกตรงกับประเทศไทยไหม นะครับอยู่คนละซีกโลกเลยเฮ้าหกโมงเช้าเขาหกโมงแลงครับ เฮ้าหกโมงแลงเขาหกโมงเช้านะครับ พี่น้อง เอฟ ซี แฟนคลับนะครับอยู่ทางสหรัฐอเมริกา ถ้าฟังคลิปนี้อยู่พิมพ์คอมเมนต์มาให้กำลังใจครับ นี่ขอให้สักวันหนึ่งพอโจกับน้องอิงครับ ได้ไปทำการแสดงอีหลีเนาะนะครับก็สิดีใจหุ่มหุ่มอยู่แหละพี่น้องเฮาอ่ะ นะครับ มื้อนี้อย่าลืมครับ ไปม่วนซื่นโฮแซวกันอยู่ที่เขาตะเขาตะโลนะครับพัทยาใต้ครับ ชลบุรี นะครับสำหรับพี่น้องผู้ใดนะครับไม่สามารถที่จะ เดินทาง ไปที่หน้าเวทีได้หรือบ่สะดวก ครับเนื่องด้วยติดการติดงานนะครับเมื่อนี้เป็นวันศุกร์ครับกับติดงานขอให้พี่น้องร่ำรวยเด้ นะครับ อ่า กา ลำเพลินออนไลน์ หกวันหกร้อยหกสิบหกบาทครับ สามวันสามร้อยสามสิบสามบาทเริ่มถึงแต่วันที่สามสิบไปละหนึ่งวันหนึ่งร้อยสิบเก้าบาท นะครับเฮาก็สิได้เห็นพัฒนาการของคลื่นลูกใหม่ นะครับ เพชรบ้านแพงแอนลำเพลินโชว์ นะครับว่ามีพัฒนาการเพิ่มมากขึ้นอะไรยังไง เพราะว่าเวทีสาวน้อยเพชรแพงครับเป็นเวทีอันทรงเกียรตินะครับ พ่อขึ้นไปยืนร้องขึ้นไปแสดง นะครับย่อมจะมีมนต์ขลังและย่อมเกิดความประหม่าและความตื่นเต้น นะครับบอสโจเราก็สับเป็นรายคนคือกันครับชูมือครับมือขึ้นคือกัน นะครับ เป็นรายบุคคลกันเลยทีเดียวนะครับว่าผู้ใดควรสิปรับแก้หม่องใดอีหยังจังใด นะครับ มา ตอนนี้ ผมกะจะนำรถผมไม่ได้ขับเองนะครับอันนี้ผมนั่งนะครับผมโดยสารนะครับ อืม นำรถมาเช็คระยะครับก่อนสิ เดินทางไป พัทยาครับผม เช็คระยะก่อนครับพี่น้องเลยระยะมาไกลแล้วเขาก็เบิ่งครับ ทีนี้ก็ขอบคุณทุกกำลังใจครับ นะครับฝากกดไลค์กดแชร์ คอมเมนต์นะครับให้กำลังใจขอให้กำลังใจพ่อแม่พี่น้องทุกผู้ทุกคนล่ะครับ รวยๆเฮงปังๆครับมื้อนี้นะครับเป็นวัน ออก ผลสลากกินแบ่งรัฐบาลไทย สวัสดีครับ
ร้อยดอนเนื้อก็ถืออย่างนี้ล่ะ
ปา ด
ใส่อย่างนี้ล่ะเอาถือให้เพิ่นเห็นน่ะนั่นแหละ
ปาด
วันฮันเดดา
ร้อยดอนร้อยดอน
ร้อยดอนร้อย
ตอนนี้สามสิบหกสามสิบเจ็ดแล้วเนาะ
สามพันกว่า
ปา
ครั้งแรกว่าจะกลับแล้วเตรียมเงินไว้ให้เขา
สามพันเจ็ดสามพัน
คือโซ่คือหมันแต่ว่า พอกันพอได้เงินดอน เงินดอนมาเงินดอน
เร็วๆนี้น้องหญิงจะไปอเมริกาเนาะ
นี่ สิพาเป็นไปสหรัฐแต่ว่าพอสิพาไปสหรัฐอเมริกาเลยสินก่อน สามอเมริอเมริกาเลยสิน
โอ๊ยไปผู้เดียวเด้อ
วันนี้พี่พี่บอสถามมาอีหลามักรัฐใดปะนะ รัฐทงหน้า
แม่เพิ่นสิมาจ้างเข้าไปบ่
โอ้รู้โอไฮโอเหรอ
จ้างจ้าง
แคลิฟอร์เนียรู้ไหม
ไปสหรัฐอเมริกาไม่รู้
เมืองแสดงไปลาสเวกัส
อเมริกา
ไปร้าน
อเมริกา
อเมริกา
แมน
อเมริกา
เฮ็ดนาคิดยากเลยวันนี้
นั่งเครื่องบินวันหนึ่งอ่ะหนึ่งวัน
ใช่
วันหนึ่ง
นั่งเครื่องบินวันหนึ่งลูก
สวัสดีค่ะ
อ่า
พ่อโจไปผู้เดียว
ฮะ
โอ้ยจังมือหนึ่งยี่สิบสี่ชั่วโมงพอ
เอ อ นั่นแล้ว นอนไหมลูกขึ้นเครียดแล้วก็นอนหลับเลย
ตื่นเดียว
ครับ มาหาครับท่านมาหา
สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะเดี๋ยวหนูขออนุญาตไปแต่งหน้าก่อนนะจ๊ะ
ของพี่แจ๋วนะนี่ของใครนี่ เขาไม่ใช่ของ
โอเคครับลูก โอเค โอเคครับ
ของใคร
อ่า